สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับ TikTok กันนะครับผมโดยเว็บ KMM-TH นะครับก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับเปิดทำไมออกมาพิมพ์ค้นหา KMM-TH นะครับผมลิงก์เว็บไซต์จะอยู่อันแรกเลยนะกดเข้ามาเพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับหรือขี้เกียจหาก็สามารถจิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เรามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างเนี่ยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วเมื่อเราสมัครสมาชิกกันเสร็จแล้วนะครับผมเรามาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยมองมาที่ด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนๆจะเห็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อติดต่อแอดมินนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอยู่ก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ มามองด้านขวามือนะครับด้านบนนะครับก็จะเห็นนะเป็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับแล้วก็ปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินนะครับในช่องเขียวๆสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกอาจจะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับ เพื่อนๆจะกดที่ยอดเงินด้านบนเลยก็ได้นะครับหรือจะมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือก็ได้นะครับ โดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันด้วยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมอ่านกันก่อนด้วยนะก็จะมีอ่าสแกน คิว อาร์ Code นะครับทุกธนาคารเลยแอปธนาคารแนบสลีปนะครับแล้วก็ชิปเล่อังเปา wallet นะครับ แล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจากบิตคอยน์ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาแลกใช้งานเว็บไซต์ได้นะครับผมด้านขวามือของเพื่อนๆนะครับมองมาก็จะเห็นประวัติการเติมเงินอยู่นะครับที่ด้านนี้นะฮะ สำหรับการเติมเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับแล้วก็มาใส่ยอดเงินที่ด้านล่างนะครับตรงจำนวนเงินนะครับก็เติมเงิน คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับเรามาเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผมมาเลือกที่ TikTok ด้านบนนะครับมาเลือกที่หมวดหมู่ด้านล่างนะฮะเลื่อนมาด้านล่างนะครับหาคำว่าเพิ่มคนดูสตรีมสดนะครับหรือไลฟ์สดนั่นเองโดยการเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับก็จะมีสามเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะครับมี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม นะครับอ่าแต่ละช่องทางก็จะมี ค่าใช้จ่ายที่ต่างกันนะครับค่าบริการต่างกันเพื่อนๆก็ลองเลือกนะครับผมมาด้านล่างนะครับบริการนะครับก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดที่แตกต่างกันเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองอ่านแล้วก็เลือกกันได้เลยนะครับผมข้อแตกต่างที่เห็นก็จะมีระยะเวลาในการขึ้นนะครับผมก็จะมีตั้งแต่สิบห้านาทีนะครับสามสิบนาทีหกสิบนาทีจนถึงสองร้อยสี่สิบนาทีเลยนะครับผมค่าใช้จ่ายก็จะต่างกันนะครับเพื่อนๆก็ลองอ่านกันได้เลยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูก็เป็นสิบห้านาทีแล้วกันนะครับมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์นะครับของไลฟ์ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดคนดูนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดคนดูที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าไลฟ์สดนะครับโดยตอนนี้ที่หน้าไลฟ์สดนะครับมี ผู้ชมนะครับอยู่ที่แปดคนนะครับเก้าคนนะครับให้เพื่อนๆเข้ามา copy ลิงก์ไลฟ์นะครับ นำมาวางที่ช่องลิงก์ ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่ หนึ่งร้อยคนแล้วกันนะครับผมเมื่อเพื่อนกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับผมที่ด้านล่างนะก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับเมื่อเพื่อนกดตากรอกครบแล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะครับผม เมื่อเพื่อนกดสั่งซื้อแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะหากเพื่อนๆต้องการที่จะดูประวัตินะครับหรือสถานะออเดอร์นะครับเพื่อนๆก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับ โดยทางด้านบนสุดนะครับจะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับสถานะออเดอร์จะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ากำลังดำเนินการนะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะฮะ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้านะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับกดมาที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับหรือหน้าแรกนะฮะมากดที่ติดต่อแอดมินนะครับ เพื่อนๆก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับก็หากพบปัญหาก็เข้ามาส่งเรื่องกันได้เลยนะครับผมและถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KMM-TH นะครับผมก็สามารถมาแนะนำให้คนอื่นๆใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่คำแนะนำเพื่อนนะครับมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันได้นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะฮะแล้วเมื่อเรากดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าไลฟ์กันดีกว่านะครับผมเมื่อสักครู่นี้นะครับที่หน้าไลฟ์สดนะครับมียอดคนดูนะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ด แปด เก้าคนนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วนะเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นหกสิบห้า หกสิบเจ็ดคนแล้วนะครับผมก็กำลังเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ใช้เวลากันแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวสักพักทางเว็บไซต์ก็จะดันยอดนะครับผู้ชมขึ้นมาตามยอดที่เรากรอกกันไว้แล้วนะครับ อ่าขึ้นมาเป็นเก้าสิบสามแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆให้เพื่อนๆเห็นนะครับ อ่าเห็นชัดเจนเลยนะครับเก้าสิบสามคนนะครับเพื่อนๆและยอดก็อาจจะมีสวิงบ้างนะครับเพื่อนเพื่อนๆตามภาษาไลฟ์สดนะครับผมก็อาจจะมีคนเข้าคนออกนะครับ และถ้าบางทียอดอาจจะเกินมาเกินไปนะครับเพื่อนๆก็อาจจะไม่ต้องตกใจนะครับก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับแต่ในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์นะครับ KMM-TH ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆหาไม่เจอก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมแปะไว้ให้แล้วนะในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ